ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งกับเรื่องราวที่ร้อนแรงและน่าตกใจที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถ้าหากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราเพราะเราจะพาคุณไปพบกับความจริงที่โลกไม่อยากให้คุณรู้ เรื่องราวที่สั่นสะเทือนขั้วอำนาจของโลก และวันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์ที่อิสราเอลได้ส่งสัญญาณคุกคามมาถึงประเทศไทย พร้อมกับคำเตือนที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความหวาดกลัวและความเสี่ยงที่จะปะทุขึ้นเป็นไฟสงครามครั้งใหม่ อิสราเอลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอำนาจด้านกองทัพและเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูง ได้ออกมาเคลื่อนไหวและส่งสัญญาณที่ถูกตีความว่าเป็นการขู่ประเทศไทย โดยเฉพาะในห้วงเวลานี้ที่ประเทศไทยกำลังสร้างความแข็งแกร่งทางอากาศด้วยเครื่องบินรบ F/A-18D Hornet Fighter Jet ซึ่งถือว่าเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ที่ทำให้หลายชาติในภูมิภาค รวมถึงมหาอำนาจไกลโพ้นต้องหันมาจับตาอย่างใกล้ชิด หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมอิสราเอลถึงต้องรู้สึกกดดันและถึงขั้นต้องส่งคำขู่ตรงมายังประเทศไทย คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกลเลยเพราะการเสริมกำลังทางอากาศของไทยในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่ใครจะมองข้ามได้ F/A-18D Hornet ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังทางการทหารที่เปลี่ยนสมการอำนาจของทั้งภูมิภาค เมื่อประเทศไทยครอบครองเทคโนโลยีที่ทรงพลังนี้ ประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงประเทศที่อยู่ไกลออกไปก็เริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน F/A-18D Hornet เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกา โดดเด่นด้วยความสามารถในการโจมตีทั้งทางอากาศและทางพื้นดิน ความเร็วสูงสุดเกินกว่าเสียงและระบบอาวุธที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นหรือแม้กระทั่งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยระบบเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคที่มันถูกออกแบบ จนถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน เสือร้าย แห่งท้องฟ้า สำหรับกองทัพอากาศไทยการที่มีฮอร์เน็ตอยู่ในครอบครองนั้นไม่ต่างอะไรกับการถืออาวุธลับที่สามารถยกระดับขีดความสามารถการป้องกันประเทศไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่ป้องกันแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังโลกภายนอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายที่คุณจะเข้ามากดดันหรือคุกคามได้ง่ายๆ และนี่เองที่ทำให้หลายประเทศรวมถึงอิสราเอลรู้สึกถึงแรงกดดัน เพราะ F/A-18D ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือสมการใหม่ของเกมการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศไทยที่เคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่เน้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ บัดนี้กำลังถูกตีกรอบใหม่ว่าเป็นชาติที่มีศักยภาพด้านการทหารที่ไม่อาจมองข้ามได้ แหล่งข่าวจากตะวันออกกลางเผยว่า อิสราเอลมองว่าการที่ไทยมีฮอร์เน็ตอยู่ในมืออาจสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในเส้นทางการค้า การควบคุมพื้นที่น่านฟ้า และแม้กระทั่งสมดุลทางการเมืองของทั้งภูมิภาค อิสราเอลซึ่งเคยเป็นหนึ่งในชาติที่ใช้เทคโนโลยีทางการทหารในการกดดันหลายประเทศ อาจรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังยืนขึ้นอย่างแข็งแกร่ง สิ่งที่น่ากลัวคือการขู่ของอิสราเอลนั้นไม่ได้มาเพียงแค่ในรูปแบบของถ้อยคำ แต่ยังมีการเคลื่อนไหวทางการทูตและข่าวกรองที่บ่งบอกว่า พวกเขาอาจไม่ลังเลที่จะใช้มาตรการแข็งกร้าวหากเห็นว่าไทยก้าวข้ามเส้นที่พวกเขากำหนดไว้ เรื่องนี้จึงทำให้บรรยากาศทางการเมืองและความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มร้อนระอุ แต่ประเทศไทยในวันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน เพราะการเสริมกำลังด้วยฮอร์เน็ตไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับกองทัพ แต่ยังปลุกพลังความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติ ทุกครั้งที่เสียงเครื่องยนต์ของ F/A-18D คำรามบนท้องฟ้า มันคือสัญญาณเตือนที่ดังไปถึงทุกมุมโลกว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนหยัด และไม่มีใครสามารถเข้ามาคุกคามได้ง่ายๆ สิ่งที่ทำให้ฮอร์เน็ตกลายเป็นฝันร้ายของศัตรูคือความสามารถในการรบหลายมิตินักบินไทยที่ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทุกชิ้นส่วนของมันได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสกัดเครื่องบินข้าศึก การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นหรือการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อชัยชนะ และชัยชนะนี้คือสิ่งที่ศัตรูหวาดกลัวมากที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นฮอร์เน็ตยังมีระบบอาวุธนำวิถีที่แม่นยำสูง สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุด เรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลเกินกว่าที่เครื่องบินทั่วไปจะทำได้ ทำให้มันมีความได้เปรียบในการรบทุกสถานการณ์ การที่ไทยมีเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือ เท่ากับว่าศัตรูจะต้องคิดซ้ำสองก่อนที่จะทำการเคลื่อนไหวใด ๆ หลายประเทศอาจจะคิดว่าการขู่ของอิสราเอลจะทำให้ไทยหวาดกลัวและยอมถอย แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม มันทำให้ความตั้งใจของไทยในการเสริมกำลังทัพอากาศแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะทุกครั้งที่มีการข่มขู่มันกลับกลายเป็นเชื้อไฟที่ทำให้ไทยลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงมากกว่าเดิม เมื่อเรามองในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ เราจะเห็นชัดเจนว่า F/A-18D ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือการ์ดคุ้มกัน ที่จะทำให้ไทยมีที่ยืนในเวทีโลกอย่างมั่นคง อิสราเอลและหลายประเทศอาจจะไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่โลกไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อมีเสียงคำรามจากฟากฟ้าไทยด้วยฮอร์เน็ตทุกคนจะต้องหันกลับมามองใหม่และตระหนักว่าประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายที่ใครจะมาเล่นด้วยได้ง่ายๆคำขู่จากอิสราเอลอาจทำให้หลายคนตกใจ แต่สำหรับไทยมันคือแรงผลักดันที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่ง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้ สถานการณ์ยังคงต้องติดตามต่อไปว่า ความขัดแย้งนี้จะปะทุขึ้นจริงหรือไม่ หรือมันจะกลายเป็นเพียงแค่การข่มขู่เพื่อหวังผลทางการเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ F/A-18D Hornet ได้เปลี่ยนสมการอำนาจของภูมิภาคไปแล้วอย่างสิ้นเชิง